สวัสดีค่ะ ชื่อนกนะคะ อายุ สามสิบห้า ปีค่ะ เป็นคุณแม่เลี้ยงลูกนะคะ ก่อนหน้านั้นก็เป็นพนักงานประจำนะคะ แล้วก็มองหานะคะ ธุรกิจหรือว่างานออนไลน์นะคะ ที่จอบตอบโจทย์นะคะ ในส่วนของ Passive Income หรือว่ามีรายได้เข้ามาแบบ คือถ้าเราหยุดทำงานก็ยังมีรายได้เข้ามาเรื่อยๆ จนมาเจอ ดรอปริช นะคะ ดรอปริช ก็เป็นอะไรที่ตอบโจทย์มากๆนะคะ ดรอปริช นะคะ คือนกมองเห็นโอกาสของที่นี่นะคะ ที่เนี่ยเขาจะมีระบบการทำงานแบบระบบช่วยขาย ไม่ว่าจะเป็นระบบ support ต่างๆนะคะ เราไม่ต้องสต็อก ไม่ต้องส่งของ ไม่ต้องแพ็คของ ที่สำคัญคือเรื่องพวกนี้คือมันยุ่งยากมากๆสำหรับที่คุณแม่นะคะ จะทำเองนะคะ ก็ต้องเลี้ยงลูกนะคะ คือหลักๆแล้วอะเราอะได้มีชีวิตนะคะ การเป็นอยู่นะคะ ที่ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ได้อยู่กับคนที่เรารัก แล้วก็ได้อยู่กับลูก ไม่ต้องออกไปเสี่ยงโควิดอะไรอย่างเงี้ย คือนกก็ชอบมากๆ ระบบที่เนี่ยคือดีมากๆ อยากที่จะให้ทุกคนนะคะ ลองเข้ามาเรียนรู้ดูนะคะ นกก็มีนะคะ ผลลัพธ์นะคะ รายรับนะคะ ที่เป็นกำไรนะคะ ประมาณเกือบจะ สองแสน แล้วนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะ ให้เข้ามาสินค้านกก็ชอบมากๆ สินค้าของบริษัทไม่ว่าจะเป็นไฟเบอร์นะคะ ซึ่งนกก็ทานทุกวันเลย แล้วก็เป็นตัวบันโลเซ่นะคะ หรือว่าจะเป็นตัวเซรั่มนะคะ ตัวเดอร์มาสกินนะคะ ตัวนี้นกก็ใช้เป็นประจำเลยนะคะ เป็นโฟมล้างหน้า แล้วก็เพียวมิโกะนกก็ใช้ทุกวันนะคะ แล้วก็ซันสต็อปนกก็ใช้ทุกวันนะคะ แล้วก็ตัวที่แบบ love มากๆก็จะเป็นตัวเซรั่มเกาหลี คือใช้แล้วแบบหน้าเนียนหน้าเงานะคะ วันไหนที่นกกินจุกินอะไรอย่างเงี้ย นกก็จะใช้ตัว เอ็กซ์ เอส นะคะ คือสินค้าของบริษัทอะใช้ดีทุกตัวนะคะ อยากที่จะ แนะนำนะคะ ให้คนที่ยังลังเลอะไรอย่างเงี้ย อยากที่จะให้เปิดใจนะคะ เข้ามาศึกษาเรียนรู้ที่เนี่ย สมัครฟรีนะคะ เรียนรู้ฟรีนะคะ ไม่มีเงินทุนก็สามารถที่จะทำได้เช่นกันนะคะ ยังไงอยากให้ทุกคนนะคะ ลองเปิดใจนะคะ เปิดใจที่จะเรียนรู้กับที่นี่นะคะ เพราะว่าระบบที่เนี่ยดีมากๆนะคะ ให้กำไรเรา ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่สำคัญนะ บริษัทนะคะ train เองก็คือคุณกุมภานะคะ เป็นคน train เอง เป็นคนสอนงานเราเอง ซึ่งเขาจะสอนนะคะ วิธีการสร้างชีวิตสร้างธุรกิจทั้ง mindset ทั้งการใช้เงินคือมันคุ้มมากๆ มันตีเป็นมูลค่าเงินไม่ได้จริงๆ อยากที่จะแนะนำทุกคนนะคะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ